สวัสดีครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงล่า iconic moment กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ยังคงเป็นแพ็คของ เอฟ ซี Barcelona เหมือนเดิมนะครับผม ก็คลิปที่แล้วก็ได้เนย์มาร์ไปแล้วนะครับผม ภารกิจในคลิปนี้ก็คือมาล่าแพทริกไคเวิร์ดกับริวาโดนะครับผมในงบ หนึ่งพัน ทองนะครับผมมาดูกันครับว่าจะได้สักตัวหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมจัดไปครับหนึ่งร้อยทองแรก ยังไงโอ้โหยังขาวอยู่ครับไปแล้วครับผมหนึ่งร้อยทองยังไม่มานะครับผมร้อยทองแรกลงที่สเปนครับ ไปที่บาซ่าหรือเปล่าโอเคครับผมไปที่บาซ่าครับเปิดหัวได้สวยครับผมบอลดำด้วย เบอร์เจ็ดครับผมองตวนกริชมันครับผมร้อยทองแรกนะครับโอเคครับผมเหลืออีกเก้าร้อยทองนะครับขอย้ำอีกทีนะครับผมภารกิจวันนี้ก็คือปาติกไคเวิร์ดกับริวันโดนะครับผมเพราะว่าเนมาผมได้ไปแล้วนะครับในแพ็คที่แล้วนะโอเคครับผมมาลุยกันต่อครับ ไปครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ค้างครับโอ้โห อุตส่าห์แบบค้างค้างให้เสียวอะ <laughs> ไปไหนเนี่ยบราซิลเหรอน่าจะบราซิลเลยโอเคครับผมมาอีกแปดร้อยทองครับกดไปแล้วสองครั้งนะครับผมยังไม่มาก็นี่ก็เป็นครั้งที่สามนะครับโอเคครับผมกดไปเนมากดเนมานี่แหละเผื่อแบบตัวอื่นมันออกมานะ <laughs> แก้เคล็ดไปครับผมยังไงโอ้โหไม่มาครับ จัดไปครับผมอีกเจ็ดร้อยทองครับไปกันเรื่อยๆไปแบบชิวๆครับผมโอเคครับมาที่บาซ่าอีกแล้วบอลดำด้วยใครวะเบอร์สิบห้าลองเล่เหรอน่าจะเป็นลองเล่นะเบอร์สิบห้านะครับโอเคใช่ลองเล่นะครับผมจัดไปครับครั้งที่สี่ครับผมกดเนมานี่แหละแก้เคล็ดนะครับเพราะว่าแพ็คที่แล้วผมกดตัวไหนตัวอื่นออกมาทุกทีเลยนะครับลองกดเนมาดูบ้างแล้วกันครับผมค้างครับผมมาแล้วโอ้โหไม่เกลือนะครับผมแพ็คนี้มาลุ้นกันครับผมขอให้ไม่ใช่เนมาเดี๋ยวใครก็ได้ที่ไม่ใช่เนมารองเท้าดำแบบนี้ใช่เปล่าอย่าบอกนะว่าโอ้โหซ้ำครับผมเนมาซ้ำซะงั้นโอ้โหนี่ซ้ำเฉยเลยปะโทโอเคไม่เป็นไรยังพอมีหวังครับผมอีกหกร้อยทองเผื่อปาติกไคเวิร์ดกับริวันโดจะมานะครับในอีกงบอีกหกร้อยทองนะครับผมหรือว่าอีกหกครั้งนั่นเองนะครับใช้สูตรเดิมครับผมกดที่เนมานี่แหละนะครับยังไงครับโอ้โหมาครับแพ็คนี้ออกค่อนข้างยากนะเพราะว่าเห็นเขาโพสต์ในกลุ่มแบบคือคือมันยากเกือบทุกแพ็คเลยนะแต่ว่ามันอยู่ที่ดวงอะผมว่านะครับบางคนแบบร้อยทองสองร้อยทองก็ออกแล้วบางคนก็แบบหมดโอ้โหเป็นหมื่นอะนะครับก็ แล้วแต่ดวงครับผมอยู่ที่ดวงและกำลังของแต่ละคนนะครับว่ามีกำลังในการล่าเท่าไหร่นะครับก็เอาเท่าที่ไหวครับผมทุกคนอย่าฝืนตัวเองครับผม ยังไงครับไม่มาครับ โอเคมาเรื่องของเรากันต่อครับ ไปที่สเปนครับผม บาซ่าบอลดำอีกแล้ว โอ้โหจะได้ full บาซ่าบอลดำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เบอร์สิบแปดครับผมคอรี่อัลบานะครับ ผมว่าล่าไอคอนและแบบ ได้ full บอลดำแน่เลยแบบนี้ นะครับอีกสี่ร้อยทองครับผม สี่ร้อยทอง ก็เหมือนเดิมครับกดเนมาสามครั้งนะครับแล้วก็ กดทองไปกดทรายไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม เงียบครับไม่มา <laughs> โอเคไปไหนครับรอบนี้ไปสเปนเหมือนเดิมครับ โอ้โหบอลดำอีกแล้วบาซ่าบอลดำอีกแล้ว ใครว่ารอบนี้โอ้โหเบอร์เจ็ดคิดมัน กี่ตัวแล้วเนี่ยคริสมันมีหลายตัวแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดอ่าใช่นั่นไงซ้ำหลายตัวแล้ว โอเคผมอีกสามร้อยทองครับ เหมือนเดิมครับเนมาสามครั้ง นะครับ มาไม่มาก็แล้วแต่ดวงครับผม กดทองกดทรายแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมค้างครับโอ้โหไม่มา ค้างให้เสียวตลอดเลย ไปไหนเนี่ยอาร์เจนตินา บอลเงิน โอเคครับผมมาอีกสองร้อยทองสุดท้ายครับก็ยังพอมีหวังครับผม อยู่ที่ดวงไงเนาะ ร้อยสองร้อยถ้าดวงมันจะมามันก็มานะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมกดเหมือนเดิมครับเนมาสามครั้งแล้วก็ตามด้วยกดทองแล้วก็กดทรายไปเลยครับแบบไม่ต้องคิดอะไรมากชิวๆไปครับผมไม่มาครับโอ้โห เงียบเลยครับรอบนี้ ไปไหนอีกไปสเปนเหมือนเดิมอย่าบอกนะว่าบาซ่าบอลดำอีกนั่นไง โอ้โห ใครอีกเนี่ยรอบนี้เบอร์สิบสี่ครับฟิลิปเป้คูตินโญ่โอ้โห ผมว่าได้ full บอลดำแน่เลยแหละ <laughs> มาเปิดแพ็คตำราไอคอนแต่ได้ full บอลดำกลับไปแน่เลยแบบทรงนี้ <laughs> โอเคครับมาหนึ่งร้อยทองสุดท้ายก็ เหมือนเดิมครับ เนมาสามครั้ง แล้วก็ตามด้วยกดทองครับผมแล้วก็ กดทรายแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมนี่เลย ค้างครับโอ้โหเรียบร้อยครับขาวจั๊วเลย <laughs> โอเคครับก็ ถือว่าก็ได้ไอคอนหนึ่งตัวนะครับแต่มันซ้ำนะครับเป็นเนมานะครับสองตัวนะครับเดี๋ยวผมพาให้ดูทีมของผมนะประมาณนี้ครับผมนี่ครับเนมา เล่นไปแล้วเมื่อวานนะครับใบเหลืองเลยด้วย <laughs> แล้วก็นี่ครับที่เพิ่งได้มานะครับผม โอเคครับ ก็ ยังไม่สำเร็จนะครับผมเพราะว่าปัตติกไคเวิร์ดกับริวันโดยังไม่มานะครับได้เนมามาสองตัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมฝาก subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไอคอนของผมก่อนก็ประมาณนี้ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นตัวซ้ำซะเยอะเลยนะครับผม โอเคครับผมฝาก subscribe กันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.